นะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามนะครับ ช่องteeeasytv คือเมื่อสองวันก่อนนะทุกคนเนี่ย มีคนสติไม่ดีครับ คนสติไม่ดีเขาจะ คือมีคนสติไม่ดีจะขึ้นบ้านนะทุกคนนะ คือบ้านผมก็ไม่ล็อกไง คือบ้านไม่ได้ล็อกด้วย ไม่มีใครอยู่บ้านด้วย ไปทำงานกันหมด ไปอยู่ที่ตลาดกันหมด กำลังทำงานที่เทศบาลนะทุกคนนะ แล้วทีเนี้ยมันมีเด็กสติไม่ดี บังเอิญว่าแม่มาเจอพอดี มันกำลังหาทางจะเข้าบ้านนะกล้าเข้าไปตรงๆ ไม่กล้าเข้าไป ตรงประตูหน้าบ้านนี่นะ มันไม่กล้าเข้าไปนะ มันปีนตรงเนี้ย เนี่ยปีนตรงนี้ทุกคนเนี่ย มันไต่ตรงนี้ไป มันกำลังไต่ไปหลังบ้านเลย ไต่ข้างหลังครัวเลยทุกคนเนี่ย มันกำลังไต่เข้าไปข้างหลังครัวเลย เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังครัว นะครับทุกคน คือมันกำลังไต่มาตรงเนี้ย เนี่ย มันไต่มาตรงเนี้ย มันจะไต่จากข้างหน้าบ้านมาทะลุตรงนี้นะทุกคนนะ เนี่ยทะลุเนี่ย และตัวนี้เป็นครัว เป็นครัวของเราเนี่ย แล้วประตูหน้าต่างนี่ปิดนะ อันนี้ปิด แต่มันเปิดได้ไงทุกคน มันงัดมันก็เปิดได้ไงหน้าต่างเนี่ยมันงัดมันเปิดได้เลยนะ ของทั้งทีวี ตู้เย็นพัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้า ของเอาไปขายได้ไง มันเป็นคนสติไม่ดีแล้วแม่บังเอิญว่าแม่มาเจอพอดีทุกคน คือแม่มาเจอมันพอดี ดีที่มันไม่ได้อะไรไป มันปั่นจักรยานมาวนอยู่นะ คือมันเป็นเด็กสติไม่ดีครับทุกคน แต่มันเคยทำร้ายคนนะครับ เด็กคนนี้มันเคยทำร้ายคน ตอนนี้ผมก็เลยหาทุกอย่างมาล็อกไว้เลย อันตรายมากครับทุกคน เนี่ย มันเคยขโมยของคนไปขายนะ แล้วในบ้านก็มีของมีค่าคือ มีโน้ตบุ๊กนะครับ มีโทรศัพท์ลูก แล้วก็มีทีวี มีตู้เย็น มันเอาไปไม่ได้หรอก แต่มันจะมาขโมยของเล็กๆน้อยๆไงทุกคน เราก็เลยหากุญแจมาล็อกไว้ ทีนี้หากุญแจมาล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว เตือนฝากระวังด้วยนะครับทุกคน คือโจรขึ้นบ้านครั้งนี้มันก็เลยทำให้เราต้อง save ตัวเองมากขึ้น ต้อง save บ้านมากขึ้น เราต้อง เอ่อเหมือนสสติไม่ดีนะทุกคน คือเด็กสติไม่ดีนั่นแหละ แต่มันขโมยได้นะ คือเราทำอะไรไปอ่ะ เราผิดแต่มันไม่ผิดไงทุกคน เออ เนี่ย มันปีนจากตรงเนี้ยไต่ไต่กำแพงไปหลังบ้านเลย มันจะเข้าด้านหลังครัวไง แล้วมันก็จอดจักรยานมันตรงนี้ทุกคน ดีที่แม่มาเจอ มันไอ้นี่มันทำร้ายคนด้วยนะ ดีที่มันไม่ถือมีดถืออะไรมาด้วย อันตรายมากครับ ฝากเตือนทุกคนด้วยนะครับ อยู่บ้านหรือปิดบ้านไม่สนิท เราต้องล็อกบ้านให้สนิท ต่อไปนี้เราก็จะล็อกบ้านให้เรียบร้อยนะครับ ทุกคน ก็ฝากเตือน หลังคือเราจะออกไปไหนเราก็ต้องล็อกบ้านอย่างดีนะครับ ทุกคนนะ โอเคครับ อันนี้ก็ฝากเตือนภัยนะทุกคนนะ ฝากเตือน คนที่ไม่อยู่บ้านนะครับ ก็ก็ต้องล็อกบ้านให้ดีนะครับทุกคน ถ้างั้นโจรขโมยมันเอาของมีค่าเราไปแล้วก็จะตามลำบากนะ เสียเวลา ทำมาหากินด้วย โอเคครับ ใครชอบดูอุทาหรณ์ของคนที่ ไม่ค่อยจะล็อกบ้านนะครับทุกคนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม